ฮ่าฮ่า ก็ไม่เท่าไหร่อะนะก็แค่เก็บ5ครับ สลับตำแหน่งกับอาจารย์นะครับอาจารย์เนี่ยผมเล่น Zoroark โชว์อาจารย์เองครับเป็นไง <laughs> เฮ้ยแล้วอาจารย์ใส่ของเหมือนผมเป๊ะเลยแล้วผมก็ใส่ของเหมือนอาจารย์เป๊ะเลยเฮ้ย สุดยอดผมรักอาจารย์คนนี้ว่ะ เดี๋ยวไว้ว่างๆทำอะไรให้ดูแล้วกันโอเคไหมเดี๋ยวเฟรมพาไปหาเดี๋ยวพาไปดูดีเดย์ยูทูบแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดู ผมเคยทำให้ซันเซตอยู่ใครทันซันเซตป่ะซันเซต delay ครึ่งวิอ่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ delay ครึ่งวิจริงอุ้ยลืมอันนี้ผมลืมจริง ฮ่าฮ่า ท่านอาจารย์ผมเก่งมากท่านอาจารย์โอ้โห ผมไม่โดนน็อกแบบท่านอาจารย์ด้วยผมไม่ได้ขิงนะ แต่ <laughs> ก็เกือบแล้ว อุ้ยเสียดาย อุ้ยท่านอาจารย์โดนน็อกได้ยังไงครับเนี่ย ผมจะล้างแค้นให้ผมสัญญาผมจะล้างแค้นให้แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้นะผมขอจดไปก่อน ขอตัวนี้ก่อนได้ปะ เฮ้ยแล้วทีมนู้นคือดูเก่งไปนะเนี่ย สวย เอ้ยกดผิดเชี่ย อู้สวย เออผมกดผิดอ่ะแม่งพุ่งผิดด้านอ่ะเมื่อกี้กำลังสวยเลย โอ้โหเกินความผิวนี้ โอ้ยเก็บห้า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  let's go โอ้โหจบเลย โอ้จบเลยเก็บห้าคุณจบเลยไม่ขาดวิเดียวอ่ะ วิสุดยอดอาจารย์อ้าว อาจารย์ไม่นะ ไม่ระเบิดไม่ระเบิดไม่ระเบิดธรรมดาผมทำประจำตอนภาคตอนแข่งไง เฮ้ย sorry ลืมดูแต้มลืมดูแต้มขอโทษไอ้จะลืมดูแต้มจริง สลับตัวเมนกับท่านอาจารย์เล่น อาจารย์ไปนั่งเลยผมสร้าง space create แล้วจริง เป็นไง space create space create ฮ่าฮ่า ก็ไม่เท่าไหร่อะนะก็แค่เก็บ5ครับ ท่านอาจารย์เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ครับท่านอาจารย์เป็นไงครับท่านอาจารย์ช็อตนี้โอ้โห FallDy เกินไปมั้ง โอ้เลิศจังหวะเมื่อกี้คือเลิศเลิศสแมนแตน โอ้โหจบเลย โอ้ยสุดยอดท่านอาจารย์ โอ้อาจารย์ผมเองว้าว โอ้โห ข้าน้อยขอคารวะโดยแท้ โอ้อาจารย์ผม <laughs> ไอ้ยะ จริง โอ้ยเหลือแค่ง้างเองเสียดายว่ะ โอ้ โอ้สุดยอดอาจารย์ผมอะครับ โอ้ ว้าวอาจารย์ผมของจริงของจริงแบบของจริงเลยช็อตนี้ เฮ้ย คือตอนท้ายมันเอาคาเม็กซ์กับ นิมเฟียมากดผมเพราะว่าเขาต้องการเอาชนะผมจริงๆซึ่งมันเป็นตัวเลือกที่ฉลาดมากครับสองตัวเลือกเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ผมไม่สามารถชนะได้ <laughs> เอาไถเข้าไปเลยไถเข้าไปตรงๆเลยครับ โอ้สุดยอด
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ